สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้นะครับมาพบกับครูนิวอีกครั้งนะครับ ในวิชาสุขศึกษา และพละศึกษานะครับกับเรื่อง ระบบกระดูกครับ ไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักระบบกระดูกกันก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ร่างกายนะครับของคนทุกคนนะครับมีโครงกระดูกนะครับเป็นตัวกำหนดรูปร่างนะครับโดย โครงกระดูกนะครับถูกยึดด้วยกล้ามเนื้อเอ็น และเนื้อเยื่อสำหรับห่อหุ้มกระดูกนะครับ กระดูกนะครับเป็นตัวช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เป็นตัวประคับประคองร่างกายนะครับและก็เป็นตัวกำหนดโครงสร้างของร่างกายครับ กระดูกของคนเรานะครับในช่วงที่เราเกิดมาเลยนะครับตอนเป็นทารกแรกเกิดนะครับเราจะมีกระดูกอยู่ประมาณ สามร้อย ชิ้นเลยนะครับ นะครับแต่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ กระดูกนะครับจากสามร้อยชิ้นนะครับในตอนทารกแรกเกิดนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกันนะครับจนเหลือเพียง สองร้อยหก ชิ้นนะครับ โดยกระดูกของเรานะครับสามารถนะครับแบ่งออกได้เป็นทั้งหมดสองประเภทนะครับเรามาดูกันว่า แต่ละประเภทเป็นยังไงนะครับคืออะไรนะครับไปดูกันครับ แบบที่หนึ่งนะครับก็คือกระดูกแกนนะครับ ครับคือโครงกระดูกนะครับส่วนที่เป็นแกนนะครับส่วนที่เป็นแกนหรือส่วนของลำตัวนะครับมีอยู่ประมาณแปดสิบชิ้นนะครับมีอยู่แปดสิบชิ้นได้แก่นะครับกระโหลกศีรษะ นะครับ กระดูกสันหลังนะครับแนวนี้นะครับกระดูกอกนะครับนะและก็กระดูกซี่โครง นะครับมีทั้งหมดแปดสิบชิ้นอันนี้เรียกว่า กระดูกแกนนะครับ ต่อมาคือนะครับแบบที่สองคือกระดูกระยางนะครับคือโครงกระดูกส่วนที่เป็นระยางนะครับหรือส่วนที่ยื่นออกจากลำตัวนะครับมีทั้งหมดอยู่หนึ่งร้อย ยี่สิบหกชิ้นนะครับ ได้แก่กระดูกอะไรบ้างครับกระดูกหัวไหล่ กระดูกแขนนะครับกระดูกมือนะครับกระดูกเชิงกรานกระดูกขาข้อเท้านะครับและก็เท้า นะครับนะอันส่วนที่เป็นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับอันนี้คือกระดูก ระยางนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าความสำคัญและหน้าที่ของระบบกระดูกมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง ยึดโครงร่างและควบคุมการเคลื่อนไหวครับ สอง เป็นแหล่งเก็บและแจกจ่ายแคลเซียม สำหรับทำให้เลือดกล้ามเนื้อและไตแข็งแรง และช่วยให้ประสาทส่วนกลางทำงานปกติ สาม ป้องกันอวัยวะสำคัญบางอย่างที่บอบบางและถูกกระทบกระเทือนหรือถูกทำลายได้ง่าย เช่น สมอง ปอด หัวใจ เป็นต้น สี่ กระดูกสันหลังเป็นแกนของร่างกาย และช่วยในการทรงตัว ดูครับ การปฏิบัติตนเพื่อให้ระบบกระดูกทำงานได้ตามปกติ หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง เช่น ปลาตัวเล็ก นม ไข่แดง สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สาม ยกของขึ้นจากพื้นให้ถูกวิธี โดยนั่งลงแล้วยกของขึ้นจากพื้น ไม่ควรยืน ก้มหลังยกของ เพราะจะทำให้เคล็ดขัดยอก หรือปวดหลังได้ง่าย และไม่ยกของหนักจนเกินไป สี่ ไม่ปีนป่ายหรือขึ้นไปเล่นบนที่สูง เพราะอาจจะทำให้ตกลงมากระดูกหักได้ ดูครับในส่วนของใบงาน นะครับ อันแรกนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ พร้อม ตกแต่งระบายสีนะครับ เจ้าโครงกระดูกด้วยนะครับ มีคำถามอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อ ครับ ส่วนใบงานที่ห้านะครับ ให้นักเรียนนะครับ อธิบายวิธีการดูแลรักษากระดูกนะครับ ในข้อนะครับ เขียนมานะครับ สี่ วิธี นะครับ จะดูแล อย่างไรง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ